สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะまでにนะครับออก N4 แล้วก็ข้อสอบ PAT 7.3 นะครับบ่อยมากคลิปนี้กับคลิปต่อไปนะครับเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันวันนี้นะครับก็จะอธิบายข้อแตกต่างระหว่างまでกับまでにต่างกันแค่ตัวอักษรนี้ตัวเดียวเท่านั้นแต่ความหมายมันต่างกันมากเราก็เลยต้องระวังอันที่หนึ่งจุดเวลาまでอันนี้นะมันเรียนตรง N5 จำได้ไหมまでนะครับเป็นคำช่วยที่แสดงจุดสิ้นสุดใช่ไหมครับมันใช้กับสถานที่ก็ได้เวลาก็ได้วันนี้นะครับมันใช้กับจุดเวลาเดียวกันนะครับจนถึงですねให้ทำกระทำกริยาจนถึงเวลานี้นะคะณเวลาหนึ่งให้これตัวอักษรเล็กไปหรือเปล่าขอโทษนะครับการกระทำหรือเหตุการณ์อย่างหนึ่งดำเนินอยู่ตลอดก่อนจะถึงจุดเวลาที่อยู่หน้าまでหมายความว่าอะไร6時まで宿題をしますはい宿題をします N5 ですねทำการบ้านจนถึง6โมงสมมติว่ามาตรงนี้นะครับเป็น6โมงแต่ทำการบ้านจนถึง6โมงหมายความว่าอะไรก็จนถึง6โมงนะคะทำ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 ตลอดですよねดำเนินอยู่ตลอดจนถึงก่อนที่จะถึงจุดเวลานั้นนะครับจนถึง6โมงดำเนินอยู่ต่อเนื่องตลอดจนถึง6โมงอย่างนี้นะครับこれがอันนี้คือวิธีคิดของまでจนถึงส่วนまでにนะคะถ้านี้เพิ่มนะครับก็ความหมายเปลี่ยนแปลงถ้าใส่までにนะคะอันนี้จุดเวลานี้นะคะมันชี้กำหนดเวลาในการกระทำนั้นดูคำอธิบายเดี๋ยวไม่เข้าใจแต่皆さんนะคะน่าจะรู้แค่ว่าまでにแปลว่าภายในก็พอให้ทำอะไรสักอย่างภายในเวลามาเวลาจุดๆๆですねはいまでにแปลว่าภายในหรือว่าไม่เกินกันนะไม่เกินหรือว่าโกงก็ได้ですねภายในไม่เกินก่อนですねชี้กำหนดเวลา例えば6時までに宿題をしますถ้าไม่มีนี้นะคะทำการบ้านจนถึง6โมงตลอดตลอดต่อเนื่องแต่ถ้า6時までに宿題をしますแปลตรงๆก็ทำการบ้านภายใน6โมงนะคะไม่เกิน6โมงหมายความว่าอะไรนะครับคือว่ามาตรงนี้ถือว่าเป็น6โมงตอนนี้แล้วก็6โมงนะครับก็ทำการบ้านนะครับภายใน6โมงอาจจะเป็นระยะเวลานี้ก็ได้ตั้งแต่5โมงครึ่งถึง5โมง40ก็ได้สมมติว่าตอนนี้เป็น1โมงตั้งแต่3โมงถึง4โมงก็ได้นะครับระยะเวลาหนึ่งไม่เกิน6โมงเข้าใจไหมครับไม่ใช่ว่าต่อเนื่องต่อเนื่องอันนี้คือจนถึง6โมงนะคะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องですがอันนี้นะคะคือภายใน6โมงไม่เกิน6โมงก่อน6โมงนะคะระยะเวลาหนึ่งまでนะคะมันใช้กับคำกริยาที่แสดงต่อเนื่องเท่านั้น ต่อเนื่องเท่านั้นเพราะว่าทำอะไรสักอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องจนถึง6โมงอย่างเช่น6時までに起きます起きますตื่นเป็นคำกริยาฉับพลันเนาะไม่ใช่ต่อเนื่องก็ตื่นภายใน6โมงตื่นไม่เกิน6โมงตื่นก่อน6โมงอะไรเนี่ยได้แต่ตื่นจนถึง6โมงได้ไหมไม่ได้เพราะว่าまでนะครับใช้กับกริยาต่อเนื่อง起きますเป็นกริยาฉับพลันまでにนะคะมีความหมายว่าทำให้เสร็จภายในจุดเวลาจุดๆๆอย่างเช่นอันนี้นะคะ6時まで宿題をしますทำการบ้านจนถึง6โมงและการบ้านน่ะเสร็จหรือยังก็ไม่รู้แต่อันนี้นะคะ6時までに宿題をしますก็ทำการบ้านภายใน6โมงไม่เกิน6โมงเหมือนว่าทำการบ้านให้เสร็จภายใน6โมงโกง6โมงอะไรประมาณนี้มีความหมายเพิ่มแบบนี้มายังไงก็までにนะคะแปลว่าภายในแต่สำหรับนักเรียนม.6 ที่จะสอบ PAT 7.3 นะครับเช่นลูกศิษย์ของผมก็までにนะแปลว่าภายในโอเคเข้าใจแล้วแล้วก็สอบ PAT แล้วก็ผิดด้วยเพราะว่าคำช่วยที่แสดงภายในนะครับนอกจากまでにนะมีอีกอันหนึ่งด้วยอันนี้นะครับจะอธิบายในคลิปต่อไป วันนี้นะครับอธิบายข้อแตกต่างระหว่างまでกับまでにまでคือดำเนินการต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ตลอดจนถึง6โมงส่วนまでにนะคะก็ชี้กำหนดเวลาก็ไม่เกิน6โมงนะ6โมงคือ limit ภายใน6โมงไม่เกิน6โมงนะคะจะทำอะไรสักอย่างให้เสร็จไม่ใช่ว่าทำต่อเนื่องต่อเนื่องจนถึง6โมงเป็นระยะเวลาหนึ่งโกง6โมง เพื่อที่จะสอบ NC หรือว่าข้อสอบ PAT นะคะโอเคนี้ก็พอจริงๆまでにใช้กับรูปพจนานุกรมได้อะไรอย่างนี้ถ้าเปิดหนังสือนะคะแต่ไม่ต้องจำก็ได้มันไม่ออกหรอกแปลว่าภายในไม่เกินโกนนะคะชี้กำหนดเวลาคลิปต่อไปนะคะจะอธิบายคำว่าภายใน2อันนะคะまでにกับอีกอันหนึ่งมันต่างกันอย่างไรนักเรียนม.6 ต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ